สวัสดี เราชื่ออะตอม
ท้องฟ้าแสนไกล หนทางจะยากเย็นเท่าไร แต่ใจ จะไปถึงดังฝัน
เสียงเชียร์เวลาเราอยู่บนเวทีอะค่ะหนูก็เลย เขาเรียกว่าอะไรชอบเวลาที่เฮ้ยเราอยู่บนเวทีนะเราก็โชว์ของเรา แล้วก็คนข้างล่างที่เป็นแฟนคลับก็ดูมีความสุขมากๆ เวลาที่เราโชว์แล้วเราก็มีความสุขมากๆเหมือนกันเวลาที่เหมือนแบบว่าเขาส่งเสียงกลับมาให้เราอะค่ะอันนั้นเป็น trigger point เลยที่ว่าทำไมหนูถึงมาเป็นไอดอลทุกวันนี้
ใจพร้อมเผชิญ ความฝันไม่เกินหัวใจเราแม้ล้มลุกเท่าไรขวากน้ำจิ้มแทงหัวใจยังทน มาจะมา มาจะมา มา มาสู้ไปด้วยกันจับมือฉันแล้วมองขึ้นไป ความฝัน บนท้องฟ้าหมู่ดาวกว้างไกล ได้ไหม ขอแค่เธอ
CMS 21 ครับ น้องอะตอมครับ
ขอบคุณป๊ากับแม่ที่เปิดใจให้หนูนะคะ แล้วก็ยอมรับแล้วก็ให้กำลังใจหนู ถึงแม้ตอนแรกมันอาจจะไม่ได้สวยงามขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้หนูทำได้แล้วนะ แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่สาวหนูด้วยนะคะ ที่ support ตลอดเลย ไม่ว่าบางครั้งมันจะผิดหรือบางครั้งมันจะถูก หรือบางครั้งหนูอาจจะทำอะไรไม่ดีไปบ้าง แต่ว่าพี่ก็คอยช่วยเหลือหนูตลอดเลยค่ะ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าหนูรู้สึกขอบคุณมาตลอด หนูรู้ว่าทุกคนก็ลำบากเหมือนกันที่ส่งหนูมาอยู่ตรงนี้นะคะ บอกว่าหนูจะทำเต็มที่นะคะ ถึงหนูจะไม่ใช่คนที่บอกความรู้สึกเก่ง หรือว่าบอกรักเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าหนูรักทุกคนมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนอยู่ข้างๆหนูไปอีกนานๆเลยนะคะ ยังไงก็ช่วย support หนูไปอีกนานๆเลยนะคะ ขอบคุณตัวอะตอมเองนะคะที่ ฮึบอีกสักหนึ่งครั้งมาทำตรงนี้ยังไม่ยอมทิ้งความฝันอันนี้ไปไหนนะคะ อยากจะขอบคุณอะตอมอะตอมเก่งมากๆแฟนคลับทุกคนเก่งมากๆ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กว้างไกล
สวัสดีค่ะอะตอม cosmos ค่ะ
เดินร่วมทางเคียงข้างฉัน เรานั้นจะท่องจักรวาลคงฝันสวยงามคงอยู่ไม่ไกลออกไปแค่มีเธอ 'Cause you are my universe แม้ฟ้าจะมืดมนแค่ไหน แต่เธอนั้นคือแสงสว่าง ไป We will fly สุดท้ายแม้ความฝันอยู่ไกลแสนไกล แต่ใจ ยังคงมีภาพเธอร่วมทางเคียงข้างฉัน เรานั้นจะท่องจักรวาลของฝันสวยงามคงอยู่ไม่ไกลออกไปแค่มีเธอ ความฝัน บนท้องฟ้าหมู่ดาวกว้างไกล ได้ไหม ขอแค่เธอนั้นเดินร่วมทางเคียงข้างฉัน เรานั้นจะท่องจักรวาลของฝันสวยงามคงอยู่ไม่ไกลออกไปแค่มีเธอ 'Cause you are my universe.